โควิดก็หนักนะเท่ากันเลยนะ ตาย21ตายแบบไม่รู้ตัวนะว่าถูกเนาะ ตายแบบ หมายถึงว่าเป็นเปียๆเพียๆแล้วพักผ่อนก่อนบ้าง อย่างพอตายมันก็ไม่รู้ว่าเป็นโควิดนะ พอตายแล้วปั๊บก็ปั๊บตรวจหมอตรวจก็เป็นโควิดเอ้า อย่างนั้นทุกพวกเราห้ามเหนื่อยเลย เหนื่อยนะไม่ได้นะเป็นแพ้โรคนะ ใครเหนื่อยแพ้มันนะ โจมตีปอดไปนะ หากินปอด <laughs> หากินตับกินปอด <laughs> อีสานมันชอบด่าชอบนี่นะ มันคืนใหม่อยู่นะ อินเดียหนัก แต่ของเรานี่ ยังไม่เท่าไหร่ 1,800 ตาย21เมื่อวานนี้ 1,500 เมื่อก่อนนี้ 1,500 ขึ้นอีกแล้ว ดูเขาเผาอยู่ที่อินเดียก็น่า สลดสังเวชเนาะป้องลำสังเวชเนาะ ไม่มีโลงศพ เหมือนบ้านเราได้รู้ <laughs> เอาผ้าขาว ศึกษาใน หลักคำสอนก็เหมือนกันเลยนะสมัยก่อนก็เป็นผ้าขาวอย่างเงี้ยไม่มีโลง <coughs> ผ้าขาวห่อแล้วก็เผากัน สมัยก่อนไม่ได้เผา ไม่ได้ฝังก็ไปทิ้งป่าช้านอนกองกันเกินคน พระพุทธเจ้าก็เลยให้ไปเยี่ยมป่าช้าพิจารณาธรรมสมัยก่อนนี่ ก็ไปชักผ้าบังสุกุลชักผ้าขาว ที่เขาห่อในศพมาทำผ้าจีวรผ้าสบง นี่ ผ้าอาบน้ำฝนทำนองนั้นนะ สมัยก่อนนะ ผ้ามันไม่ค่อยมีก็เลยไปเอากับคนตายไปแย่งเอาของคนตายมา <laughs> ที่สมัยก่อนนะ สมัยทุกวันนี้มันล้นแล้วเสื้อผ้ามันล้นเนี่ยสมัยก่อน นั่นอานิสงส์มี อานิสงส์ก็มีดีเยอะนะ นี่อย่างไรที่พ่ออยู่ป่านี่ก็เนี่ยแหละ ผ้าบังสุกุลในป่าช้าที่เขาเอาไปทิ้ง เอามาซักเอามาอะไรก็เอามาต้ม ฆ่าเชื้อแล้วก็เอามาใช้ตลอดตลอดไปเช็ดมือเช็ด บาตรนี่สมัยก่อนนะก็เป็นงั้น แต่ผ้าชุดนั้นก็ไม่รู้หายไปไหนหมดนะ พอช่วงระยะหลังมานี่ เมื่อมีผ้าก็มาตัวเก่ามันก็ขาดยุ่ยไปเพราะว่ามันเป็นผ้าเก่าอยู่แล้วไหม แต่มันมีอานิสงส์ดีนะลูกนะ หยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็รู้สึกจิตมันจะอ่อนน้อมถ่อมตนนี่มันไปนั่นนะ มันไม่ใช่ทะยานอยากนะ ไม่มีมันเป็นอ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนน้อมถ่อมตนตลอดตลอดเลย นั่นระลึกถึงแต่อย่างเดียวว่าเราถึงเป้าหมายที่เราจะเดินทางหรือยัง สมัยที่เข้าอมก๋อยไปนั่น บ้านห้วยปูนขึ้นไป บิณฑบาตบ้านห้วยปูน เขา <coughs> เผาวัดทิ้ง แต่ว่าไม่ใช่ว่าเผาวัดก็เพราะว่าเขารังเกียจเรื่องอื่นนะ เพราะรังเกียจว่าไอ้ พระที่ไปอยู่ในเผ่าเขานั้น ไปเอา ลูกสาวเขาจนท้อง <laughs> จนท้องแล้วเขาก็เลยไล่พระหนีแล้วก็เลยเผาวัดแล้วก็ไปตั้งโบสถ์คริสต์ นี่อยู่ในที่บ้านห้วยปูนถ้าจำไม่ผิดนะ บ้านห้วยปูนอยู่อมก๋อยเนี่ยหลวงปู่เดินลัดสันเขาไปทะลุบ้านห้วยปูนพอดี ในเส้นทางนั้นกันดารมากนะลูกนะ ไม่มีเส้นทางที่จะบอกว่าเป็นทางรถนะ เป็นทางเดินเล็กๆลัดไป หรือเราอาจจะเดินทางลัดก็ไม่ทราบนะ นี่ไปดูบ้านห้วยปูนไปห้วยปูนเนี่ย ไปพักตอนกลางคืน พักอยู่ที่ริมน้ำเป็นห้วย เขาเรียกว่าห้วยปูนห้วยปูน ยงเช้าก็บึกบืนขึ้นไปก็พายบาตรปรากฏไปก็คือบิณฑบาตแล้วก็จะไปต่อเลยไงจะไม่ได้พักไม่ได้ไปอยู่จุดเป็นจุดสมัยก่อนนะ กลัวคนจะมายุ่งนี่นักภาวนาเป็นงั้นนะกลัวคนจะมายุ่งเราไปของเรางั้นนะ ทีนี้พอไปห้วยปูนปั๊บนี่ บิณฑบาตตั้งแต่โน่นตั้งแต่เช้านะ6 โมงเช้า โมงหนึ่ง พอรอบบ้านมานี้ไปกลับไปอีกเข้าไปทางด้านโรงเรียน วันนั้นเป็นวันอาทิตย์พอดีเขาไม่เปิดโรงเรียนถ้าเปิดโรงเรียนคงได้ฉันอยู่ จะเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมา เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ก็เลยพูดเขากำลังอุ้มลูกอยู่ อุ้มลูกเนาะ อุ้มลูกกอดลูกอยู่ ลูกกำลังน่ารักมันกำลังกอดลูกอยู่ ดูที่มุงด้วยใบไม้ ที่ปิดด้วยใบไม้ เสาฟากอยู่ แล้วก็ ตรงบันไดขึ้นมันเป็นไม้ไผ่ เสาก็เสาไม้ไผ่ เราก็ดูแล้วก็ เราเดินผ่านไป แต่พอเขาเหลือบมามองแล้วนี่มันก่อนตุ๊เจ้าป่ะ พูดไทยได้ชัดเนี่ยก็เลยเขาก็เลยหยุด เนี่ยก็เลยอุ้มลูกแล้วก็ตักเอาข้าว ไม่แต่เอาข้าวมาเนะเอามาให้เราถ้วยหนึ่ง ไม่มีผัว เราก็เลยคิดนึกตึกตองในใจนะ พอโยมเขาพูดให้ฟัง ในช่วงระยะหลังมานะในช่วงที่เราออกมาจากบ้านนั้นแล้วตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดหรอก เพราะเขาก็มองดูเรานะเขาก็มองเพราะเขาเป็นคริสต์นะ เขาก็มีการประกาศห้ามใส่บาตร พวกกันห่มเหลืองถือกะลาขอทาน ห้ามใส่บาตรโดยเด็ดขาดในช่วงนั้น 20% ชาวพุทธ นั่นนะ 80% เป็นของคริสต์สมัยก่อนนะสมัยที่หลวงปู่เดินอยู่ตรงนั้นนะแต่นี้ก็พูดเยอะแล้วที่เราไปนั่นพูดเยอะแล้วนั่นนะนี่ <coughs> พอไปปั๊บ ผู้หญิงคนนั้นก็ เอาข้าวมาให้ถ้วยหนึ่ง เขาก็ตักทัพพีหนึ่งลูกก็นั่งลูกก็เขาเอานั้นใช้ไว้บนข้างหลังเขานั่นไง เป็นที่มัดข้างหลังเขานั่นแหละลูกก็อยู่ข้างหลัง แล้วเราก็เขาก็จะตักครึ่งถ้วยกำลังก่อนตักครึ่งถ้วยก็ตัก อีกครึ่งเราก็เลยพอเราก็เลยผิดบาตร พอเราสังเกตเห็นว่าเขาไม่มีอะไรไง ทัพพีนี่ลูกนี่ที่เราเอาทิ้งนี่ดีกว่าของเขานะ ทัพพีเรานี่ ทัพพีนี่ ที่เราเอาทิ้งดีกว่าของเขา นี่ก็ไอ้ ชามหรืออะไรที่ตักมัน เหมือนกับเราเอาทิ้งขยะไว้งั้นแหละ ถ้าก็แทะก็ทอกหมดแล้วก็ดำเข้าสนิมหมดนะ ก็คงจะไม่มีอะไร แล้วก็พอแล้วล่ะเราก็วางอย่างนี้นะ พอละเราก็ ไม่ได้ถามมันเลย แล้วก็สาธุเราก็เลยเดินออกมา จะมันไม่กลับนะ มีข้าวทัพพีหนึ่ง <coughs> ก็เลยระลึกถึงพระสารีบุตรไงนี่เรื่องของเรื่องมันข้าวทัพพีเดียวนั่นแหละแล้วก็ข้าวทัพพีเดียวที่รอดออกมาจากห้วยปูน อีก3 วันยังไม่ได้ฉันนะ ห้วยปูนได้ทัพพีหนึ่งอีก3 วันเรายังไม่ได้ฉันนะ <laughs> พวกนั้นคิดหมดนะจากบ้านห้วยปูนมาไล่เข้ามาเรื่อยๆไล่เข้ามาเรื่อยเราไม่ได้ฉันอยู่ที่บ้านอีกบ้านหนึ่ง ที่บ้านสุดท้ายที่ว่าที่เป็นคิดที่ว่าที่หลวงปู่ให้พาลูกไปดูที่ว่าเขาถุยน้ำลายใส่พ่อนั่นแหละ พิจารณาดูนะลูกนะนี่แหละ จะว่ามหัศจรรย์นะว่า เรานี่รอดมาได้ยังไงเดี๋ยวตั้งแต่ที่3 วันนั้นนะมันขึ้นดอยมีข้าวทัพพีเดียว ข้าวสุดท้ายนี่มาได้บ้านนั้นน่ะบ้านที่จะ ลงมาที่ว่าคิดถุยน้ำลายจากห้องนั่นแหละ แล้วก็ระลึกถึง <coughs> อุปการะคุณไง ข้าวทัพพีหนึ่งที่พระสารีบุตร ระลึกถึงอุปการะคุณที่ยิ่งใหญ่ของข้าวทัพพีหนึ่งของพราหมณ์แก่ นี่เราระลึกถึงไม่หายนะ แต่วันนั้นว่าจะพาลูกไปก็บอกว่ารถมันไปยากเพราะมันถึงขึ้นภูขึ้นไปขึ้นภูขึ้นไปทางบ้านห้วยปูนสมัยก่อนนี่ รถมันไปไม่ได้หรอกลูกนะมันต้องใช้เท้าเดินแต่เขากำลังเกียดทางอยู่นะหรือว่าทุกวันนี้เป็นไงไม่ทราบนะ อุปการะคุณของหญิงคนนี้เรายังจำได้อยู่นะ ไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะ เราก็เลยมาคิดภายหลังโยมก็พูดให้ฟังที่มาเรามา ดีที่ได้ฉันอยู่ที่ข้างล่างเราก็เลยพูดให้ฟังว่าห้วยปูนนี่ไม่มีใครใส่บาตรเราเลยนะ นี่มีผู้หญิงคนหนึ่ง เราก็ใส่บาตรเข้าเธอพีหนึ่งเราก็เลยว่างั้นแล้วก็อุ้มลูกอยู่เขาก็เลยพูดให้ฟัง นี่พูดให้ฟังที่พ่อพูดให้ฟังเมื่อกี้แหละว่า พระไปทำลูกสาวเขาท้อง อย่างงั้นแต่บ้านก็เลยโมโหก็เลย ไล่ออกจากหมู่บ้านพอไล่ออกจากหมู่บ้านปั๊บ นี่ก็เลย เอาเผาเลยนะไม่ใช่ว่าลื้อนะใช้ไฟเผาศาลาเลยพอเผาศาลาปั๊บก็เลยเอาโบสถ์คริสต์ไปตั้ง แล้วก็ยึดพวกคลองพวกระฆังเอาไว้ในโบสถ์คริสต์เลย พอวันอาทิตย์หลวงปู่ไปพอดีเขากำลังเดินเข้าโบสถ์คริสต์อ๋อเราไม่ได้ฉัน ไม่ได้มีใครใส่บาตรแล้วก็เพราะเหตุนี้เองนะพอออกมาข้างนอกเนี่ยเดินเราก็เลย มานั่ง พิจารณาพัดอยู่มีโยมคนหนึ่งเป็นเจ้าพุทธเราเดินมา เขาก็เลยพูดให้ฟัง เราก็เลยมานึกถึงตอนภายหลังว่ายังไงลูกที่ผู้หญิงอุ้มต้องเป็นลูกพระรูปนั้นแน่นอนในความรู้สึกนะเนี่ยแต่ใครจะว่าไงก็ตามเรานึกถึงตอนเรานี่แหละนะนี่ว่างๆถ้ามันมีโอกาสขึ้นไปภาคเหนืออีกโควิดโควิดอยู่เราก็จะพาลูกไปเส้นนั้นอยู่นะ แต่คงจะรถตู้รถอะไรไปไม่ได้เราก็ใช้รถไปสักคันสองคันไป นั่นอุปการะคุณนี้ยิ่งใหญ่ลูกปีพ.ศ. เท่าไหร่เนาะ2549นี่ปีพ.ศ. 2549นะไอ้ปีนี่แหละ ปีที่เราคิดว่าเราจะเสียนั่นแหละเราก็เดินลัดป่าลัดเขาไป เจตนาก็คือหวังจะไปตายในป่าในเขาลูกเดียวนั่นแหละนี่พูดให้ลูกให้หลานฟัง เขานับมือนับไม้ไปก็ปี49แน่นอนเพราะเป็น5ปีนี่ แล้วก็เลยตัดสินใจเดินนั่นแหละพอเดินไปปั๊บก็เอา ไปตายในป่าในเขาลูกเดียวหนึ่ง นั่นแหละในป่าลึก <coughs> สันภูที่ระหว่างแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่ เขตนั้นไม่น่าจะมีหมู่บ้านนะ ไม่น่าจะมีหมู่บ้านเพราะเราก็หลงป่าไปวันนั้นแหละที่ออกไปนั่นแหละก็หลงป่าไปแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นหมู่บ้านนะ แล้วก็มีญาติโยมที่เข้ามาจากไหนไม่ทราบละก็เดินลัดป่ามา ป่านั้นไม่น่าจะมีเพราะไม่มีเส้นทางไหนเลยเส้นทางวัวควายก็ไม่มี นี่เราก็เดินไปตามปฏิภาษาเลาะริมน้ำไปเรื่อยๆเลาะริมน้ำไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เลยมีโยมเข้ามาไม่รู้มาจากไหนนะแบกไม้ไผ่มาพูดไทยได้ เขตนั้นไม่น่าจะพูดไทยได้นะ เพราะว่าก็เหลี่ยงมีอยู่ 3-4 หลังแต่ละจุดแต่ละจุด นี่ก็เลยพูดไทยว่าตุ๊เจ้าจะไปไหนวะเอ้า ก็จะเดินไปเรื่อยๆโอ้ยแถวนี้ไม่มีหมู่บ้านนะนั่นแหละไม่มีหมู่บ้านดีละก็เลยว่างั้นน่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ตุ๊เจ้าก็ลัดขึ้นไปข้างบนนี่นะปีนเขาขึ้นไปเลยนะ เดี๋ยวตุ๊เจ้าก็จะทราบเองว่าเป็นยังไงว่างั้นนะเอาเส้นนี้มันเป็นยังไงล่ะโอ้ยอย่าไปเลยตุ๊เจ้ามันไม่เข้าท่านี่ ก็นึกว่ามีโยมเดินมานี่จะมีหมู่บ้านเราก็เลยปีนเขาขึ้นไป ปีนเขาขึ้นไป ที่ไหนได้ทั้งข้างบนมันเป็นที่ราบเป็นสันแปราบอยู่สันเขาข้างบน มีหมู่บ้านกะเหรี่ยง ว่าไปอยู่กับพวกกะเหรี่ยง3 วันที่นั่นน่ะ นั่นเราไปอยู่ที่นู่นเนี่ย <coughs> ที่ตรงริมน้ำเราอยู่งั้นแหละ3 วันมันหนาวจัดพวกกะเหรี่ยงก็เลยไปสุมไฟให้ หมู่บ้านอะไรนะลืมแล้วล่ะ ก่อนที่จะมาถึงบ้านสุดท้ายที่เราตัดสินใจหนีเพราะว่าเขาจะยกลูกสาวให้เรานั่นแหละ <laughs> เนี่ยเข้าใจไหมตอนนั้นน่ะมีแปลกๆกับลูกแถวนั้นนะเนี่ย <coughs> พูดถึงเรื่อง ในป่าในเขานี่อันตรายที่สุดก็คือผู้หญิง เนี่ยพูดให้ลูกให้หลานฟังเลยนะถ้าเป็นพระธุดงค์นี่คืออันตรายที่สุดก็คือผู้หญิงนี่แหละ เป็นสิ่งที่อันตรายแก่เพศพรหมจรรย์มากแห่งการปฏิบัติธรรม เพราะว่าถ้าพวกกะเหรี่ยงนี่จะไม่เหมือนพวกเรานะพวกกะเหรี่ยงนี่ถ้าเขาชอบใครแล้วเขาก็จะเอาเป็นผัวทันทีนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะถ้าใครไปเขตแถวบอกว่า ที่ว่ามันเป็นสถานที่ที่บอกว่าสงบเงียบแล้วไม่มีหมู่บ้านที่ว่าใหญ่อะไรมากมายนัก6 5 6 7หลังทำนองนั้นแล้วก็เพียรพยายามนะลูกนะหนีให้ได้ นั่นแหละเขาพูดภาษาไทยไม่ได้หรอกนั่นแหละเขาพูดภาษาได้เพราะภาษาเขาเราก็ฟังกันไม่รู้เรื่องแต่เขาก็ใส่บาตรอยู่นะ พอได้ฉัน พอได้มีชีวิตเดินรอดออกมาจนเรามาถึงนี่ไอ้ที่ บ้านสุดท้ายนี่เรื่องของเรื่องเขามาจากนั่นแหละปีนเขาขึ้นไปก็บ้านสุดท้าย แล้วบ้านสุดท้ายนั้นไปอยู่ได้3 วัน มันก็หนาวจัดที่จะเป็นนั่นนะ อันนั้นลงเลยนะแม่คณิงลงนะน้ำแข็งนี่เหยียบไปเลยนี่แหละ <coughs> พอเขาก็เลยว่าจะยกลูกสาวให้นี่แหละเราก็นึกตึกตองดูนี่ ถ้าเราอยู่นานนี่เราจะมีปัญหากับพวกนี้ทุกครั้งนะสำหรับหลวงปู่นะอันนี้ก็ตัดสินใจหนีนั่นแหละเดินทั้งกลางวันทั้งกลางคืนลัดสันเขาลงมา นี่ก็ดีนะในวันนั้นได้ฉันอยู่นะเดินลัดสันเขาลงมาเดินลัดสันเขามาก็มาเจอกับหมู่บ้านบ้านปลายสุดท้ายนะ นี่บ้านอะไรนะบ้านห้วยม่วงหรืออะไรนี่แหละนะ นี่ก่อนที่จะเข้ามาแถวเขตแม่เสลียงนะนี่บ้านห้วยม่วงหรืออะไรนี่แหละนี่ก่อนที่จะลงมาเสร็จจากนั้นนะ นี่พอเลย <coughs> ก็เลยอยู่บ้านห้วยม่วงอยู่ 3-4 วัน เอาอีกแล้วบ้านห้วยม่วง เนี่ยเด็กนักเรียนผู้หญิง คือเขาอยากจะได้พระไปอยู่บ้านเขา แล้วทางบ้าน พวกพ่อหลวงแล้วก็คนในบ้านก็ออกมา ว่าอยากจะได้พระอยากจะสร้างบ้านสร้างอะไรให้เพราะบ้านเขาไม่ชอบคริสต์เขาว่าอย่างนี้นะมีพวกคริสต์เข้ามาเผยแผ่ศาสนาก็ถูกไล่ออกจากบ้านเขาตลอดตลอดบ้านเขามีอยู่80หลังเขาว่าอย่างนี้แหละ ก็เลยเป็นพยายามว่าที่จะ มีพระอยู่เขาก็เลยบอกว่าโอ้ยตู้เจ้ายังไม่คิดที่จะพักเป็น จิตจลักษณะก็ชอบเที่ยวก็จะเที่ยวไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันภายหลังนะโอ้ได้ป่ะอย่างนั้นก็อยู่กับพ่อกับผมหน่อยสัก อยู่กับพ่อกับผมหน่อยสักสัปดาห์หนึ่งนะก็ว่าเฮ้ยเอาอยู่ก็อยู่ก็ว่า โอ้ไม่ได้ทำจิตภาวนาเลยลูกนี่แหละเรื่องของเรื่องมันให้ระวังนะลูกนี่เรื่องของผู้หญิงนี่ไม่ได้ทำจิตภาวนาเลยนะเช้าเขาก็มา เที่ยงเขาก็มาเย็นเขาก็มาจนดึกจนดื่น มันก็จะค่อยพากันกลับ นั่น บางวันนี่ก็ดียังดีมีเด็กหนุ่มมาด้วยก็พอที่จะได้ทำทางจงกรมทางอะไรให้ เราก็พักอยู่ป่าเหี้ยวป่าช้าเขานั่นแหละที่เขาเนี่ยเผาศพนั่นแหละเราก็อยู่ตรงนั้นเราชอบอย่างนั้นไงนี่นะ ก็ <coughs> เราก็บอกเขาบอกว่าอย่า มาในช่วงนี้มันไม่ดีนะแบบนั้นโอ้ยก็ไม่อยากจะกราบอยากจะไหว้เพราะพวกลูกพวกหลานไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะกราบที่จะไหว้อยากมีตู้เจ้ามาอยู่เป็นวัดป่าอารามพอที่จะได้ทำบุญทำกุศลบ้างเขาว่าอย่างนี้นะบ้านห้วยม่วงตอนนี้มีวัดได้ไงก็ไม่ทราบนะ เนี่ยเขาไปหาเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอแล้วเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอก็เลยบอกว่า พวกพระเขาไม่อยากขึ้นไปเพราะว่ามันกันดารว่างี้แหละพวกเราก็เลยไม่สามารถที่จะมีพระอยู่ในบ้านเราได้ก็ว่าบ้านห้วยม่วงนะถ้าจำไม่ผิดนะลูกนะ บ้านนี้นี่เป็นบ้านที่ ในสันสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นดอย ตอนนี้ขึ้นดอยไม่สูงนะลูกขึ้นดอยขึ้นไป เป็นบ้านที่ศูนย์รวมของพวกกะเหรี่ยงทั้งหลายที่มาอยู่เพราะว่าตรงนี้จะมีโรงเรียนพอมีโรงเรียนแล้วก็จะมี สถานีอนามัยเนี่ย <coughs> ว่าคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมารวมกันที่นี่รวมกันที่นี่ส่วนมากจะมาไม่ทันหรอกมันไกลนะสันดอยนี่พอจะเดินขึ้นไปมันจะเป็นสันดอยเดินมันเป็นทางเดินขึ้นไปนะมันไม่มีทางรถทางอะไรที่สันดอยยาวเหยียดไปที่ว่าพระหลงกันที่ว่าตายกันหลายรูปนะนี่เส้นนี้นะเนี่ย <coughs> นี่สมควรนะลูกนะที่เวลาที่เราออกธุดงค์เนี่ยสมควรที่จะมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดนี่แต่ถ้าไม่มีสตินี่รับรองว่าจมกับจม เดินทุกขณะเดินทุกขณะ อยู่ทุกขณะนอนทุกขณะอะไรนี่สตินี่ห้ามห่างโดยเด็ดขาดนี่ในการทำเพียรจนการที่จะภาวนานะในงั้นสติก็จะขาดไปขาดไปก็จะหลงโลกหลงทางต่อไป เนี่ยนี่เราเป็นมาอย่างนี้นะแล้วคนอื่นจะเป็นยังไงเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะนี่เราอยู่ป่าอยู่เขาเราลูกเดียวเป็น10 ปีนี่สติกำลังปัญญาของเรานี่มันจะสมบูรณ์บริบูรณ์ของเรานะเราเวทเราวางตลอดเราเสียงอะไรก๊อกแก๊กไม่ได้นะปั๊บลุกขึ้นนั่งปั๊บนะ เวลามันปวดแข้งปวดขามาก็นอนเหยียดแข้งเหยียดขาส่วนมากจะไม่นอน เอาบาตรมาอยู่ข้างหน้าเหมือนที่หลวงปู่ ทำให้ลูกเห็นนี่จะเป็นอุปนิสัยพ่อนะนี่นะ เนี่ย <coughs> มันจะอยู่ข้างหน้าแล้วก็นั่งภาวนาถ้าง่วงจัดก็หมอบ ที่บาตรรู้ตัวตื่นขึ้นก็นี้จนช่วงเช้าได้งัดขาออกก็มีนะนี่พูดให้ลูกหลานฟังขนาดนั้นนะสมัยก่อนหรือจะเป็นด้วยเหตุนี้ก็ไม่ทราบจนขาเรานี่เส้นเอ็นมันชักไปหมดนะ เส้นเลือดเส้นอะไรมันขอดไปหมดนั่นที่ว่าเดินเหินลำบากกันถึงปัจจุบันนี้ นี่ก็คือการทำจิตภาวนาในการอยู่ป่าอยู่เขามันไม่ได้อยู่ดีกินดีเหมือนอย่างนี้ลูกนะแล้วก็ไม่ทราบว่าเขาจะใส่บาตรให้เราไหมเราไม่ทราบว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะได้ฉันไหมก็คือไม่ได้ไปสนใจสิ่งนั้นไงสนใจแต่ว่าเดี๋ยวนี้ขณะนี้เรามีสติอยู่ทุกเมื่อในขณะนี้นี้ไม่สนใจนะว่าช่วงเช้าเป็นยังไงหรือช่วงต่อไปเป็นยังไงหรือช่วงข้างหลังมาแล้วคือช่วงที่ผ่านมาแล้วตัดทิ้งช่วงข้างหน้าก็ตัดทิ้งอย่าให้มีนี่นักจิตภาวนานะดูนะให้อยู่ในปัจจุบันอยู่ในปัจจุบันตลอดตลอดตลอดห้าม คิดว่าพรุ่งนี้จะไปไหนห้ามคิดว่าพรุ่งนี้จะทำอะไร นี่คือนักจิตภาวนาจะอยู่ในปัจจุบันตลอดตลอดนี่แหละขณะนี้เดี๋ยวนี้เราอยู่อย่างนี้มีสติเต็มที่ สติหายไปก็ดึงมาสติหายไปก็ดึงมาอยู่ตลอดตลอดให้อยู่กับสติกับผู้รู้ตัวอยู่ตลอดอยู่ตลอดนี่เลยก็เรียกว่าเป็นการสร้างพละกำลังให้กายและก็ให้จิตมีพละกำลังคือทั้งกายทั้งจิตจะมีพละกำลังพร้อมกันหมดนี่คือภาคปฏิบัตินะลูกนะเสียงอะไรก็แก๊กไม่ได้จะรู้ปั๊บรู้ปั๊บ หูไว นี่หูไวที่สุดเลยนะ จนถึงปัจจุบันนี้ มันคนนินทา กันอยู่ไกลๆเราก็ได้ยินนะแปลกอยู่นะทุกวันนี้นะ มันลูกอยู่ในบ้านบางทีนี่ลูกนินทากันเราก็ได้ยินหูเราได้ยินไกลนะแปลกนะ หรือว่าเรามีสติมากในสมัยที่อยู่ป่า ยกเว้นที่เราไม่อยากฟัง แปลกอยู่นะลูกนะบางทีนี่ลูกพูดกันอะไรกันอยู่ไกลๆนู้นอักโขแม้อยู่ในบริเวณว่าไกลๆกระซิบกระซาบกันเราได้ยินหมดนะแปลกอยู่นะ เป็นหูมันได้ยินไว นี่หรือการฝึกในป่าในเขารูปเดียวมามันก็เลยเป็นอย่างนั้นนี่พูดให้ลูกหลานฟังการฝึกสติทำให้มี การ สัมผัสระหว่างหูนี่ได้ไวนะสำหรับหลวงปู่นะหูนี่จะรับเสียงได้ไวมากที่สุด แม้เขาก็แอมกายอยู่ไกลๆเราก็ได้ยินนะแปลกอยู่นะหูเรานี่นะเนี่ยแล้วก็บอกว่าแก่ชราภาพมานี่หูก็จะค่อยจะได้บอกว่ารับเสียงช้าลงช้าลงหรือหูก็ค่อยจะอื้อจะอึงไปยังไม่มีผลนะ บางวันนี้หูเรานี่เป๊บเหมือนกับเงียบไม่มีเสียงอะไร เสียงดังปิ้ง อย่างเงี้ย แล้วก็ตั้งสติไว้ หูเราคงไม่ได้ยิน แต่ที่ไหนได้มันกลับสว่างขึ้นกว่าเก่า คือได้ยินชัดขึ้นกว่าเก่า เนี่ยทุกวันนี้นะมันเป็นอย่างนั้นนี่คือเขาเรียกว่าภาคปฏิบัติในลูกเนี่ยเมื่อมีสติ รู้ตัวตลอดรู้ตัวตลอดรู้สึกว่าสติ ตัวนี้มันจะทำให้หู และให้ความรู้สึกไว นั่นก็เรียกว่าสติกำลังปัญญาไวสมาธิก็ไวนะลูกนะ คือถ้ามีสติปั๊บสมาธิก็ลงปั๊บเลยนะไม่ได้ไปไหนนะสมาธิก็ไวสติก็ไวปัญญาก็ไวปุ๊บปั๊บในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นเลย ในการสละเป็นสละตายก็ขณะนั้นเดี๋ยวนั้นเลยนะนี่พูดให้ดูกับหลานฟังนี่คือการอยู่ป่าเนี่ย แต่ว่าการที่จะอยู่ดีฉันดีเหมือนที่อยู่วัดวารามเป็นไปไม่มี สำหรับหลวงปู่นะ2-3 วันฉัน6-7 วันได้ฉันบางทีก็ฉันแต่ข้าวเปล่าๆไปจนถึงสัปดาห์หรือ2 สัปดาห์ นี่แต่ก็อยู่ได้นะ นี่เราก็เลยพูดกับลูกกับหลานว่าถ้าไม่ใช่วิบากกรรมเราจริงๆนี่ เราไม่ตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บ และเราก็ไม่ได้ตายโหงตายห่า คือไม่ได้ตายด้วยโรคลายทีนี้ที่บอกว่าลายจริงๆเข้าโรงพยาบาลนี่ก็ว่าโรคภัยไข้เจ็บที่โรคลายเข้าโรงพยาบาลใส่เส้นใส่อะไรใส่สายใส่อะไรนี่จะไม่เป็นคือจะตายแบบธรรมดานี่แหละ หลวงปู่สิมพุทธาจาโร นั่นหลวงปู่สิมพุทธาจาโรนี่ท่านนิพพานแบบสบาย ถ้าเราเป็นไปได้นี่หลวงพ่อว่าอย่างนี้ดีกว่านะ ก็จัดแจงอย่างดีก็เตรียมพร้อมครูอาจารย์จรัญพูดให้ฟังนะ ท่านก็ปกติของท่านนะ ไม่ได้มีว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรที่มากมายก่ายกองก็ตามภาษาคนแก่อายุ80นี่ก็ลักษณะนั่นแหละ ก็มีเก็บไข้ได้ป่วยมันก็ไม่มีอีดอดอธรรมดานั่นแหละมันก็ไม่ได้เป็นว่าเข้าโรงพยาบาลอะไร ทุกวันไม่เอากดลงนะเพราะว่าที่พักก็เป็นมุ้งลวดมุ้งอะไรเสร็จแต่วันที่ท่านจะนิพพานนี่ท่านจะเอากดลง อาจารย์จรัญก็นั่งอยู่ข้างนอกก็ไม่ได้เอะใจว่าทำไมวันนี้หลวงปู่สิมพุทธาจาโรจึงเอากดลงว่าอย่างนี้นะท่านพูดให้ฟังนะ <coughs> ไม่ได้ยินเสียงอะไร นอนตะแคงไสยาสน์ ฟันปลอม หลุดออกมานิดหนึ่งแค่นั้นเอง นอกนั้นก็เป็นปกติ ก็นึกว่าท่านเป็น นอนปกติไสยญาติปกติ ที่ไหนได้ไม่รู้ว่าท่านนิพพานตอนไหน นี่ลูกนั่นที่หลวงปู่พูดเมื่อกี้นั่นนะ หลวงปู่ว่า ถ้าไม่ใช่วิบากกรรมเราจริงๆนี่ เราไม่อยากจะที่เป็นที่บอกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยได้เข้าโรงพยาบาลไปตายแบบนั้นนะ นั่นแหละเพราะยังไงเราก็ไม่ไปโรงพยาบาลอยู่แล้วไงเนี่ยถ้าเป็นเหมือนหลวงปู่สิมพุทธาจาโรนี่โอ้สบายนะลูกนะ นี่ <coughs> วงศาคณาญาติหลวงปู่ก็เคยเป็นนะ แม่ย่าเกตนี่นะ ไม่มีคำว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะลูกนะ ไม่มี จนอายุ เข้าแก่ชราภาพมากดังที่พ่อพูดให้ฟังเรื่อยๆนั่นแหละ เวลาที่แกจะตายวันที่แกจะตายนี่ เพราะว่าสมัยก่อนนี่พ่อแม่ก็จะไม่ได้ไปไหนนะแม่ล่ะนอกจากจะไปหาข้าวหาอะไรแค่นั้นแหละจะอยู่กับลูกตลอดเวลากินข้าวช่วงเย็นช่วงเช้าช่วงเที่ยงก็จะกินข้าวร่วมกันตลอดนี่แหละเรื่องความผูกพันระหว่างพ่อแม่ลูกมันจึงมีไม่เหมือนสมัยปัจจุบันนะลูกนะสมัยปัจจุบันนี้พ่อแม่ลูกไม่ค่อยได้ร่วมวงกินข้าวกันไม่ได้สอนลูกสอนหลานอย่างนั้นความผูกพันระหว่างพ่อแม่ลูกจึงแทบจะไม่มีนี่พูดให้ลูกกับหลานฟังนะมันก็เลยเป็นสัตว์เดรัจฉานไปแค่ความรู้สึก ของพ่อของแม่ของลูกไม่ได้ผูกพันไม่มีความรักสมัครสมานกันไม่ได้สอนลูกสอนเต้าในพาข้าวนี่ภาษาอีสานนี่ว่างั้น นี่ <coughs> เวลาที่ พ่อแม่สอนนี่มันก็ต้องจดจำ มาตั้งแต่ที่เป็นเด็กมาเนี่ยพูดให้ลูกให้หลานฟังนี่เรื่องของความผูกพันนะนี่เรื่องของความผูกพันนี่เรื่องของความผูกพันได้เรื่องราวต่างๆที่ว่าเราเป็นมีสติหรือไม่มีสติในระยะภายหลังมาเราต้องฝึกเอง นี่ครูอาจารย์จรัญนี่พูดให้ฟังนี่บอกว่าหลวงปู่สิมพุทธาจาโรนี่ท่านนิพพานแบบสบายนะแต่นี่ย่าเกตนี่ก็เหมือนกันที่พ่อพูดค้างไว้เมื่อกี้นะ ย่าเกตเหมือนกันวันที่แกจะเสียนะ วันนี้กูจะกินให้อิ่มๆนะท่านว่าอย่างนี้นะกูจะกินให้อิ่มสุดๆแล้วกูจะไม่ได้กินอีก เชื้อหลวงปู่มีนะลูกนะ เชื้อสายแบบนี้มีถ้าหลวงปู่เป็นอย่างนี้โอ้คงจะสบายนะลูกนะ เราก็ปรารถนาอย่างนี้แหละจะเป็นเหมือนที่เราปรารถนาหรือเปล่าก็ไม่ทราบหรือจะเป็นด้วยวิบากกรรมเราก็ไม่ทราบนอกนั้นก็เป็นเหมือนกันหมดนะพ่อใหญ่สีหา แต่พ่อใหญ่มีแม่ความจบนี่เราก็ไม่ทราบพ่อกับแม่เรานี่เป็นยังไงก็ไม่ทราบนะแต่ว่าพ่อใหญ่สีหานี่เป็นทั้งร้องโอดโอยอยู่นะโหยหวนอยู่นะแต่ว่าแม่ย่าเกตนี่ไม่เป็น แม่ย่าเกตนี่แม่เรานี่ไม่เป็นถ้าเราได้ทางแม่เรานี่เราก็จะสบายนะลูกนะคือไม่ได้ไม่ให้ลูกหลานต้องมายุ่งเหยิงวุ่นวายเจ็บไข้ได้ป่วยต้องมาปนนิบัติต้องลุกไอ้แล้วว่าจับขึ้นขี้ขึ้นเยี่ยวทำนองนั้นจะไม่มีลูกนะนี่แม่ย่าเกตนี่กับพ่อ ของแม่คำจมนี่ไม่เป็นนะนี่จะตายก็ตายอย่างนี้แหละที่เหมือนที่พ่อพูดให้ฟังนี่ถ้าตายอย่างนี้ได้นี่ก็จะสบายนี่พ่อพูดเมื่อกี้ไง พ่อว่าพ่อไม่อยากจะเจ็บไข้ได้ป่วยตายหรือไม่อยากจะตายแบบที่บอกว่าเป็นตายแบบที่บอกว่าตายที่ว่าผิดวิสัยของผู้ตายคือตายของตายหาทำนองนั่นแหละเราไม่อยากจะเป็นนะ เราอยากจะตายแบบธรรมชาติที่สง่างามในบั้นปลายสุดท้ายในช่วงบั้นปลายสุดท้ายเรานี่จะแสดงให้เห็นไงว่า เรานี่สอนลูกสอนหลานได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วย สติปัญญาที่บอกว่าอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดเวลาที่ตายก็ตายแบบสง่างามให้ลูกให้หลานเห็นเนี่ยทำนั้นก็เข้าใจอยู่ว่ามันเป็นวิบากกรรมแม้แต่พระโมคคัลลาก็ยังถูกทุบมันก็เป็นวิบากกรรม เวลาดูภาษาลีบุตรก็ต้องกระอักเลือดดูที่ลงแดงตายนู่นนี่เนี่ยก็ขนาดนั้นนะลูกนะเดี๋ยวเราพูดถึงไงในช่วงบั้นปลายท้ายของเรานี่ถ้าเราเป็นไปได้เพราะญาติเราเป็นอยู่ไงเนี่ยไม่ญาติเขตก็เป็นอยู่นี่ก็สมควรยิ่งนะก็กินข้าวปกติอะไรพวกปกติเวลาที่จะตายเวลาที่จะละขันก็ปุ๊บปั๊บเลยนั่นอ้าวแต่เตรียมรู้ เนี่ย ถ้าจะรู้ในบางครั้งก็จะบอกพวกเราในบางครั้งก็จะไม่บอกถ้ามีพวกนั้นเขาบอก เราก็จะนับไปนับไปนับไปก็จะเตรียมพร้อม อันนี้ก็เตรียมพร้อมที่นอนที่อะไรก็เก็บของสั่งนู่นสั่งนี้ไว้เรียบร้อยนี่เราก็จะเตรียมพร้อมแล้วก็จะปุ๊บปั๊บเลยเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะนี่ไม่อยากจะยุ่งเหยิงวุ่นวายกับลูกกับหลาน ต้องมา เช็ดเนื้อเช็ดตัวเข้าเก็บไข้ได้ปะโอ้มันยุ่งเหยิงวุ่นวายลูกนั่น มันไม่สมภูมิแห่งการที่เป็นนักปฏิบัตินั่นที่เจนี่บอกว่าโสถูโสเป็นโสตายมานี่นั่นมันไม่สมภูมินะพูดตรงๆนะเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราก็อยากเป็นอย่างนั้นแต่วิบากกรรมที่สร้างสมบูรณ์มาเป็นยังไงก็แล้วแต่นะลูกนั่นนี่พูดให้ลูกหลานฟังนี่ พูดถึงเรื่องภาคปฏิบัตินั่นแหละ พูดถึงเรื่องสตินั่นแหละอยู่ที่ไหนก็ตามก็พึงมีสติเต็มที่เต็มฐานนะลูกนะยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำก็ขอให้มีสติสติตัวนี้ยิ่งมากยิ่งดีอย่างอื่นแทบไม่จำเป็นพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ อย่างอื่นแทบไม่จำเป็นสติยิ่งมากยิ่งดีเพราะสติตัวนี้เป็นองค์ตรัสรู้สติตัวนี้เป็นการสร้างคุณงามความดีทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามีสติก็สร้างคุณงามความดีไม่ได้ขาดสติรักษาศีลไม่ได้นั่น ขาดสติ ตั้งสมาธิไม่ได้ คือไม่มีสมาธิขาดสติปัญญาก็ไม่มีนั่นคือศีลสมาธิปัญญาต้องอาศัยสตินะขอให้ลูกหลานเข้าใจนะเมื่อมีสติเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มฐานเมื่อไหร่ลูกก็จะสามารถที่จะรู้ตัวเองว่าพ้นหรือไม่พ้นนี่ก็อาศัยสติตัวเดียวนะไม่ใช่ว่าเอาอย่างอื่นพ้นไม่พ้นก็ต้องรู้ที่สติตัวเดียวสติเท่านั้นเป็น อาวุธที่สำคัญของพระเถรเณรชีวาสุกาหรือถ้าจะพูดถึงว่าสติเท่านั้นเป็นอาวุธสำคัญผู้ที่จะเดินทางเข้าสู่อริยะหรือ เป็นอาวุธของพระอริยะนี่ เป็นอาวุธทั้งสองอย่างระหว่างผู้ที่จะเดินทางเข้าสู่อริยบุคคลและเป็นอาวุธของพระอริยบุคคลนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะดังนั้นเมื่อทราบว่าสติเลิศสติประเสริฐพึงทำสติให้มากเถิดลูกก็จะมีความสุขทั้งปัจจุบันและอนาคตนะขอโมทนาลูกสาธุ